หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดำรงความเป็นยังอยู่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบจากการรุกเข้าสู่ธรรมกิเลสได้พื้นที่ได้ขอบเขตนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ครอบคลุมไปยังนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมาความเป็นยังอยู่ที่รู้เห็นในธรรมทั้งหมดอย่างชัดเจนแยกธรรมทั้งหมดได้อย่างชัดเจนเลือกรวบรวมเฉพาะบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเพื่อรุกเข้าหาธรรมทั้งหมดเกิดผลให้ทอดทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรรุกเข้าแก้ไขวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมดหาประโยชน์จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตทั้งหมดซึ่งเกิดจากธรรมกิเลสตั้งผังสำเร็จเกิดเป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตให้ได้รับรู้เพื่อหลอกลวงนำเสนอการแก้ปัญหาการหยุดวิกฤตด้วยผังสำเร็จเวลาของกิเลสทำให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่อยู่ในท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ลดลงไม่รับรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงคือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรถูกหลอกลวงให้รับรู้ธรรมกิเลสเก็บไว้เป็นชีวิตสภาพของร่างกายกิเลสยึดไปเป็นนิพพานธรรมของกิเลสมากขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไปตามการ ตั้งผังสำเร็จของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกหลอกลวง ให้ทำลายตัวเอง ให้ทำลายผู้อื่น ปิดบังไม่ให้รู้ ถึงขั้นตอน ในทุกขั้นตอน ที่เป็นผังสำเร็จของธรรมทั้งหมด อยู่อย่าง ผู้ไม่เป็นตัวของตัวเอง หลับไหล ไปจากบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความเป็นยังอยู่ ที่จะต้องปรับปรุงโดยมีกัลยาณมิตร มีชาวศิวิไล เป็นผู้ประคับประคองให้รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่จะต้อง สังเกตอย่างละเอียด จะต้อง พัฒนาปรับปรุงตนเอง ซึ่งปกติตัวตนที่แท้จริง ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงอยู่ตลอดเวลา พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นำให้ อดทน ด้วย ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมี อธิษฐานบารมีเมตตาบารมี อุเบกขาบารมี อดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ พึ่งพาอาศัยตนเอง หยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์พัฒนาปรับปรุงอยู่ตลอดด้วยการประกอบเหตุ สังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ซึ่งการ ทำงาน ซึ่งเป็นของผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆที่ได้มาจากธรรมทุกธรรม ได้สมบัติ ที่เป็นส่วนของธาตุใหม่ๆจากธรรมทุกธรรม เป็นสมบัติเป็นปัจจัยสี่ เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย รวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญพวกเราได้ทำหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริงของเรากันต่อจาก น้องยุ้ยเริ่มดีขึ้นแล้วนี่ เริ่ม ได้กายลักษณะมหาบุรุษมากขึ้นแล้วนี่ฮะ จากการ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เราก็ได้โอกาสจากวิกฤต ที่รุนแรง ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ที่ มีบางส่วนที่รับเอากิเลสเก็บไว้ในตัว เป็นโอกาสให้เราได้รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ เกิดเป็นสมบัติ ร่วมกันของนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ โดยเรา เป็นผู้ที่ ใกล้ชิดสมบัติ นี้มากที่สุด ซึ่งเกิดจาก ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมกำกับบังคับสั่งการนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้สร้างที่สุด แห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เราได้พัฒนา ชีวิตเป็นยังอยู่ของเราของนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่ง เกิด ขึ้นในช่วงของการขยาย นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ครอบคลุมนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตธรรมะ นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดย ได้ ร่วมกันทำหน้าที่นี้ไปกับครูบาอาจารย์ของเรา อย่างพร้อมเพรียง ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร
ทำหน้าที่
สาธุค่ะ
งานอาชีพของเราได้ดีขึ้น ตลอด ทำให้เราได้ รู้จัก ตัวตนที่แท้จริงของเรา ทำให้ศักยภาพ ของการดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่สามารถหาประโยชน์ได้จาก ธรรมทั้งหมด เกิดขึ้น ได้ง่าย งานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงที่เราได้ เป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตร เป็นการสั่งสมสมบัติ ปัจจัยสี่ ที่ เกิดจากการรวบรวม รักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จาก การทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของตัวตน ของเรา ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การ เอาตัวรอดของกิเลส พัฒนามากขึ้น อยู่ตลอดเวลาเรายังสามารถที่จะเปลี่ยนให้กิเลสเกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้ โดยการ สังเกตพิจารณาอย่างละเอียด ปรับปรุงให้สามารถทำหยุด เป็นตัวสำเร็จศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์เป็นปกติ ซึ่ง เป็นปกติของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจาก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้ ปรับปรุงตัวอยู่ตลอด รุกเข้าหา กิเลส ในรูปแบบ ต่างๆจึงสามารถพัฒนาตนเองมากขึ้นได้ตลอด เวลาเป็นปกติ มีความพร้อมอยู่ตลอดในการ รับกับ วิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิต ที่เกิดจาก กิเลสที่เราได้ ค้นพบ จากตัวของเรา ที่เชื่อมโยงกับ กิเลสในตัวของผู้อื่น วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เรารับรู้ได้ เป็นกิเลสที่ยังอยู่ในตัวของเรา ที่เรายังสามารถเปลี่ยน ให้เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สามารถ ที่จะรวบรวมต่อไปยังทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ด้วยวิธีทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เรา มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้เรา ได้ปรับปรุงพัฒนา ตัว ของเรา ทั้งส่วนละเอียดทั้งส่วนหยาบ ได้รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ก้าวหน้ามากขึ้นมาตลอด เข้าสู่การสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่กลัว ไม่กังวล อาถรรพ์ร่าเริงในธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรด้วยตัว ของเราเอง ไม่หลบหนี ไม่ ขับไล่ ไม่ เกรงกลัว ในวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมด อยู่ในความไม่ประมาท ปลอดภัย ในตำแหน่ง ตัวตนที่แท้จริงของเรา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด รวบรวม ธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ด้วยตัวของเราเอง สร้างสมบัติ ปัจจัยสี่ด้วยตัวของเราเอง ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เราได้ อดทน ประกอบเหตุสังเกตผล ปรับปรุงการดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้ส่วนละเอียด ทั้งส่วนหยาบ เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิด รับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีทานศีลสมาธิที่เป็นปกติ เป็นการละชั่ว ทำดีผ่องใสด้วย บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างชาวศิวิไล สร้างกัลยาณมิตร ด้วยตัวของเรา เกิดชุมชนสังคมประเทศ ยุคชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวบรวมสมบัติปัจจัยสี่ ครอบคลุมไปยังทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงของเรากันต่อจ้ะ